เฮ้ยได้ของเล่นใหม่แว่วันนี้ มาทาสีเจลนี่ฝ่า เอ เป็นสีเจล ยี่ห้อ บี จี โหสีโคตรเยอะเลยอะ เออเดี๋ยวไปเอา อะไรอะ เครื่องอบก่อน เล็บมันพังมาหลายวันแหละมาทาสีเล็บใหม่กันดีกว่า ใช้ยังไงวะเพิ่งซื้อด้วยไม่เคยใช้ จะโทรไปถามเจ๊ เฮ้ย บ้าไปแล้วเจ๊ ไม่ต้องอบจริงเหรอ จริงอะ เครื่องอบอะนะ ไม่ต้องใช้เลยใช้เครื่องอบนะเพื่อนๆลองดู มันก็ไล่กันหมดเนาะ อ่ะ ป้าจะเอาอันนี้มาเป็นแบบ ที่รองแล้วกัน เขาให้หมุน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 เนาะ นี่ดู เหมือนสีทาเล็บเลยอะ หืม สีสดมากมาก ต่อไปขอเป็นสีอะไรดี สีนี้แล้วกัน เพื่อนๆเคยลองทาแบบ สี สีปกติอะ เฮ้ย มันแห้งแล้วอะ อันเนี้ยเดี๋ยวไม่เชื่อ ยังไม่ทันทาสีที่สองเลยดูนะ ดูนะเดี๋ยวจับให้ดู เนี่ย เนี่ย เฮ้ย มันแห้งแล้วจริงๆนะเนี่ย บ้าไปแล้ว แม่ ยังไม่ทันทาสีที่สองเลย เยี่ยงวะ เนี่ยเอา มือไม่เลอะ ไม่ต้องใช้เครื่องไม่ต้องใช้เอ่อที่อบด้วยนะ เอ้ย มันดีอ่ะ แต่ปาจะทาไม่ค่อยเก่งนะ เราก็เก็บขอบไป ระหว่างที่เราทาสีที่สอง เอ้ยระหว่างที่เราจะไปทาสีที่สาม เนี่ย หมุนหมุนหมุนนะอย่าเขย่าเพราะว่าเขาบอกให้หมุนหมุนหมุน เออไปถามแม่ค้าเขาบอกว่าให้หมุนหมุนหมุน กลิ่นมันก็เอาเรื่องอยู่เด้อ ทาทาสีที่สาม สีที่สองแห้งแล้ว เนี่ยไม่ได้สตอแต่อย่างใด เนี่ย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  เอ้ยดีว่ะ โอ้โห เนี่ยเขาบอกแค่เป่า แค่เป่าเลย อยู่เลยนี่เอาสีเขียว นั่น สีม่วงแห้งแล้วยังไม่ทันทาสีอื่นเลย ไม่ได้โกหกเลยนะเพื่อนๆเนี่ย สีนี้เปิดยากจัง สีเขียว สีที่แบบอ่อนๆนี่น่าจะต้องทาสองรอบเนาะ เพราะว่าสีเขาไม่ค่อยเข้มสักเท่าไหร่ สีเหลืองทาหัวนี่โป๊ไปเลยจ้า อือหือ เจ็บ เจ็บได้อีก อืม ปิดไว้ก่อนเนาะขนาดเราทาอย่างเงี้ยมันยังแห้งเลยถ้าเราเปิดไว้นี่มันแห้งแน่ๆเลย ดูดิ สีน้องน่ารัก อ่าโอ้โหโคตรไวดีกว่าสีเจลอีกสีเจลมันแบบทาแล้วคือนานมากกว่าจะอบแห้งกว่าจะอะไร ต่อ สีเหลืองจ้ะ ปาไม่ได้ซื้อสีที่เป็นไล่ๆสีมาปาชอบสีที่แบบ แป๊ดแป๊ดแป่นแป่นแบบชอบที่มันแบบ สีสดๆไว้ก่อน ชอบสีสัน สดใสสดใสอย่างเงี้ย อะไรก็ได้ที่เป็นสีสีไปก่อนสวยไหมอ่ะ นี่ อือหือ ขนาดซื้อสีมามั่วๆนะ <laughs> อันนิ้วก้อยนี้ถ้าเป็นสีชมพูมันคงจะดูดีกว่านี้นะ อันนี้เป็นสีแดง โอเค เดี๋ยวปาก็ไปทาอีกข้างหนึ่งก่อนนะ นี่ ข้างนี้ยังไม่ได้ทา ข้างนี้ทาแล้ว โคตรน่ารักจะบอก เดี๋ยวไปดูกัน ปาจะทาให้ครบ ทั้งสองข้างเลยเนาะ เผื่อเวลาเดี๋ยววาดรูปมันจะได้แบบ เฮ้ยเล็บเธอสวยจัง เอาอย่างงี้ปากมันเป็นไร เอาเปลี่ยนบ้างไหม ไม่เอาไม่เปลี่ยนเอาตามนี้แหละ เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาบอกนะว่าอีกข้างหนึ่งมันจะเลิศขนาดไหนสอง ข้างนี้จะไม่ค่อยถนัดนะ แล้วอันนี้ก็สองรอบนะเพื่อนๆ เห็นไหม เฮ้ยรอดว่ะ คือไม่ต้องใช้เครื่องอบอ่ะ ไม่ต้องใช้เครื่องอบเลย คือแค่แบบ เป่าเงี้ย แห้งเลยจ้า เนี่ย เฮ้ยของเขาดีจริงๆ ของ บี จี นะเพื่อนๆ นี่ นี่ บี จี บี จี ขวดละยี่สิบบาท ตามตลาดนัดเลยปาไปถือซื้อตลาดนัดสตาร์มาเนี่ย เฮ้ยมันใช้ได้เลย เผื่อบางคนแบบสงสัยว่า เฮ้ยมันจะใช้ได้จริงเหรอวะ เล็บเจลบ้าอะไรไม่ต้องอบเนี้ย มันใช้ได้จริงนี่ปามาทดสอบแล้วนะ ไม่ต้องใช้แล้วจ้า บ๊ายบาย บอกลาไปเลยเครื่องอบเด้อ สำหรับวันนี้ก็ปาเอาอ่า สีมารีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ ลาไปก่อนนะจ้า อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือน คอมเมนต์มาได้นะว่าจะให้ปาทำอะไรนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ้า